หกถ้าอยู่ หกก็อยู่ก็น่าจะเป็นห่วงเบิ้ลหกหก
อ่า
จะมาหรือเปล่าเขาเรียกจะหกศูนย์หรือเปล่าแบบนี้
อืม
ถ้าหกมาน่าจะเป็นหกศูนย์ มีความเป็นไปได้หรือจะเป็น ถ้าดึงตัวเก่ามาสองตัวผมต้องดึงแปดละ
เนี่ย
คือบางครั้งอยู่ในบรรทัดเดียวกันเขาออกมาออกเลยอะ นี่ผมทำไว้อยู่ไม่ใช่อะไร แต่ผมแปลปกไม่ได้นะนี่ให้ดูอะดูดีๆอะ
มันครบสามเหลี่ยม
ไม่ใช่สามเหลี่ยมมันเลยมาแล้ว
โอ้แปดหกสี่
นี่คือสไตล์ตัวยกตัวเก่าถ้าเปรียบเทียบกับนี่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  เห็นไหมเนี่ย สี่ สองสี่หกเมื่อกี้มันออกสี่หกแล้ว งวดต่อมาเขาก็ยกคู่คู่หน้ามาออกแล้วเพราะมันคาบเส้น สองสี่ก็เป็นเท่ากับสามสองสี่ตัวนี้นะถ้าคล้ายๆกันก็ สี่หกใช่ไหม สี่หกมันพ่วงอยู่เห็นไหมมันพ่วง เห็นมันจะโยกมาเป็นแปดสี่หกได้แปดหกสี่ได้ เป็นเลขกลุ่มตัว
หก สี่หกตบท้ายได้แปดหกสี่
งวดนี้เราเล็งมาตั้งหลายงวดแล้วนะงวดที่แล้วก็ไม่ได้เน้นแต่ว่า มีใครคนหนึ่งที่บอกว่าชอบสี่แปดผมว่าถ้าเป็นสี่แปดให้เอาหกใส่ไปอีกตัวนึง
อืม
มันก็เลยออกหกสี่หกแปดไม่มาเห็นไหม งวดนี้ถ้าเขามาดึงตัวเก่ามาสองสองตัวนี่ถ้าเขาไม่เติมศูนย์เขาก็ต้องเติมแปดอ่ะผมเดาประมาณนี้
อ๋อลุงวางไว้สองชุด
ไอ้เซตเซตตัวนี้เป็นเลข เขาเรียกว่าเลขสไตล์ตัวเก่ามาสองตัวผมยังไม่ได้เขียนนะเนี่ย
อ่า
ก็ดึงหกกับสี่มา แล้วดึงหกหกมา ดึงหกกับสี่มันก็ดึงอะไรแค่นี้เองเนาะ
ครับ
สี่กับหกกับหกหกแค่นั้นเองดึงมาก็เอาแปดไปใส่ แปดหกหกก็ได้แปดหกสี่แปดสี่หกก็ได้อยู่ประมาณนี้
อืม
นี่สไตล์ตัวเก่ามาสองตัวนะ ถ้าดูจริงๆเขาก็ไม่ได้อยู่ลึกหรอกเขาอยู่ตื้นๆเราไปดูสไตล์ step นี้แต่ว่า เป็น step ก่อนเพราะเป็น step ที่ ที่ห้ามาหนึ่งอันนี้ก็ห้าจะไปหนึ่ง มันก็ step นั้นคือออกสองสี่หกแล้วงวดต่อมาออกสามสองสี่ ทั้งวันนี้ก็ทำเหมือนกันน่าจะตกอยู่ที่ประมาณสัก ผมว่ายังยังไงหวยก็น่าจะออกตัวเก่าหกสี่ผมเลยเดาว่า
ครับ
ถ้าก็ดึงแปดจากล่างมาขึ้นมาเป็นบนก็น่าจะเป็นแปดหกสี่ นี่สันนิษฐานแล้วก็พูดไปแล้วคลิปก่อนๆนะเราพูดไปแล้ว
สี่หกแปดได้ไหมเมื่อกี้มันสี่หก <laughs>
ว่าแปดหกสี่ก็ตามนี้ละที่ผมพูดไว้นั่นแหละ พอออกตัวนี้ก็ถือว่าโอ้บางอ้อเลยเป็นเล่นตัวเก่าอีกแล้ว
สี่หกแปด
แล้วมันไปแข่งกันกับเขาจะ set zero ด้วย นะ ตำแหน่งนี้เขาจะ set zero เดี๋ยวเราไปดูพื้นฐานของ step นี้ หวย step ที่หนึ่ง เพิ่งสตาร์ทแล้วมันมีมีปัญหาก็จะเล่นเล่นศูนย์หรือเปล่า
อืม
ถ้าไปดูตามบันไดตามศูนย์หลักแสนเขาจะสตาร์ทที่ศูนย์ได้
ลุงเขียนแล้วนะครับเลขล่างนะไหนลุงคนมีถาม
เลขล่างผมเขียนเก้าเก้ากับ
เขียนเก้าเก้าลุงชอบไก่อ่ะ
ไก่อะยังเชื่อว่าเก้าเก้ากับเก้าสองอยู่ เลขล่างมันหนีไม่ออกอ่ะ ถ้าจะมีอีกตัวน่าจะเป็นเก้าศูนย์ได้ศูนย์เก้าได้ ศูนย์ยังเขียนอยู่ว่ายังยืนยันว่าศูนย์อยู่หลักสิบบนอยู่ นะครับยังยืนยันอยู่เหมือนเดิม มีปัญหาหลักร้อยอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าอะไร อันนี้สองตำแหน่งยังไม่รู้เดี๋ยว แต่ถ้าผมจำไม่ผิด เลขลักษณะนี้อ่ะเราไปดูพื้นฐานของศูนย์หลักแสนครั้งสุดท้าย จำได้ว่ามันเป็นกากบาทเคยทำอยู่ หวยงวดนี้ความน่าจะเป็นก็อยู่ไม่เกินประมาณสัก ถ้ามันกลับหัวก็น่าจะเป็นเก้าศูนย์สี่ ก็จะเป็นอะไรหลักร้อยก็จะอยู่ศูนย์ สี่ศูนย์สี่แล้วก็ไป หกตัวเก่ามาตัวกลับเป็นเก้า เก้าศูนย์สี่ และเจ็ดแปดนี่คือเป็นเลขที่แบบเป็นเลขโหลเก่า เซตเก่าที่เขาสตาร์ทที่ศูนย์
โหลเหรอ
มันเป็นเลขที่เขาทำประจำอ่ะถ้าศูนย์มาก็จะเป็นกลุ่มประจำไม่ว่าจะเป็นแปดศูนย์สี่ แปดศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์สี่เป็นเลขประจำเก่าหรือห้าศูนย์สี่ หกศูนย์สี่เนี่ยจะออกแปลกๆสักหน่อยแต่ส่วนมากมันจะออกสี่ศูนย์หก นะครับถ้าศูนย์มาก็อยู่ประมาณกลุ่มแค่นี้ล่ะ
แสดงว่าสไตล์นี้มันจะเป็นเบิ้ลไหมลุง
แต่ถ้าเราจะดูเก้าศูนย์ห้ามันจะทำหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่า ศูนย์หลักแสนห้าครั้งก่อนหรือเปล่า นี่นี่นี่สังเกตดูอะ นี่ศูนย์หลักแสนรู้สึกไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่ นี่ เห็นไหม เก้าศูนย์ห้า แล้วก็มาตัวนี้เป็นซ้ำศูนย์สองครั้งต่อๆกัน เลยศูนย์ลงล่างเห็นไหมตอนนี้ก็ศูนย์หลักแสนเสร็จมาเป็นเก้าศูนย์เจ็ด แล้วศูนย์ก็มาอีกเก้าศูนย์หก แล้วก็ศูนย์หลักแสนก็มาหกศูนย์หก เห็นไหม ครั้งสุดท้าย ต้นปีปีนี้ ต่อปีด้วย งวดปีปีเก่าต่อปีใหม่หวยออกสองศูนย์เก้าเห็นไหม ศูนย์อยู่หลักสิบตลอดงวดนี้มาลุ้นว่าเขาจะมาอีกไหม
ไม่แน่
ถ้ามาก็รูดนะง่ายง่ายสุด ศูนย์มาหลักสิบนะไม่ต้องพูดเลยง่ายสุดได้ บี วาย ห้าศูนย์หนึ่ง หรือจะเป็นร้อยเอ็ดก็ช่างหนึ่งศูนย์หนึ่งก็ช่าง ตัวที่เราชอบแบบมันยังไม่มาสักทีตัวนี้ ร้อยเอ็ดแบบนี้ห้าศูนย์หนึ่งแบบนี้ยังไม่ออกสักทีนานแล้ว ถ้าไปดูตามบันไดงวดนี้มีลุ้น
ศูนย์อะไร
เออ แต่ว่าห้าปีที่แล้วที่เราได้อันนี้เข้าปีที่หกศูนย์ห้าหนึ่งเนาะ
ครับ
ถ้าเขาไปออกห้าศูนย์หนึ่งก็ไม่เสียหายนะก็ถือว่ากลับไปอยู่ที่กรอบแปดหลักแสนนะสลับตัวเลขนิดหน่อย เพราะเลขถ้าดูกรอบแปดหลักแสน ดี สี่ หกเขาก็อยู่ตรงนี้
บางคนก็มาให้ศูนย์ศูนย์ก็มีนะ
อ๋อมันก็เป็นหวยไปทางเดียวกันหมดนั่นแหละ
แปลก อ่า
อืม
สงสัยงวดนี้ศูนย์จะขายดี
ศูนย์น่าจะประมาณ
เอาอย่างนี้ป่ะลุง <laughs> หาอะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์
นะไม่พูดหรอกเรารู้บอกบอกแล้วนะว่าศูนย์คือหลักสิบบนศูนย์นะ
<laughs> อ่า
ล่างมีเก้ากันแล้วกันนะอยู่ประมาณนี้ เราให้แนวทางประมาณนี้แต่ยังไม่รู้ว่าเก้าอะไร
แถมยังลุงก็ฝันเกี่ยวกับศูนย์อีกเนาะ
อืมผมจะเชื่อได้หรือเปล่าความฝันผม แต่บางครั้งคนเราดวงมันจะขึ้นจะอะไรมันก็เฮงไปหมดนะ
ไม่เขียนให้ เอฟ ซี ป่ะ
ก็ยังไม่เขียนหรอก
ฝันนะ
ฝัน
ผมจะเขียนมาสุดท้าย
ฝันมันเขียนไปแล้วเนี่ย
บอก
เขียนก็ยังไม่ได้เขียนเนาะฝัน
อ๋อฝัน
ฝันอะไรมั่งมีดอกไม้สามดอก
แปลกก็ถ้าดูแล้วว่าเหมือนเหมือนเขาจะเอาอะไรมาให้สามดอก
สามตัวหรือเปล่า
สามตัว
สามตัวแตกหรือเปล่าสามดอกดอกไม้
ก็ไม่แน่นะ
น่าจะมันต้องมีเซนส์อะไรสักหน่อย
ตีโจทย์ให้แตก
อืม
ว่าสามตัวเนี่ยดอกไม้สามดอกนี่คืออะไร
ปกติมันสามศูนย์
มันจะสามศูนย์ศูนย์เหรอ
หรือศูนย์ศูนย์ก็ได้ศูนย์สามตัวหรือเปล่าก็ได้ไม่รู้
<laughs>
อืม
มีเหรอถ้าเล่นอย่างนี้อ่ะ
หนึ่งศูนย์ห้าเอาแล้วแต่ชอบนะถ้า ถ้าศูนย์ห้าเอาตัวโหลเขาด้วยเก้าศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าอะไรแบบนี้ได้ ถ้าศูนย์ห้าแล้วก็เจ็ดศูนย์ห้าก็น่าจะพอได้อยู่ แต่ศูนย์ห้ามันจะออกห้าศูนย์เจ็ด
มีอะไรก็ถามลุงได้นะครับมาถามเลย
เจ็ดหกหนึ่ง อืมก็ลองดูนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือผมจะไปตามบันไดผมอะกับรูปภาพรูปปกอะนะ คือหวยมันเป็นไปได้หมดตัวเก่ามาตัวเป็นเจ็ดหกหนึ่งก็พอได้อยู่มั้ง อืม มันพยายามแล้วล่ะ ถามว่า โอเคไหมก็โอเคอะโอเคตลอดละ ไม่ถอยอยู่ละ ตราบใดที่เขายังไม่เลิกแล้วก็คิดไปเรื่อยๆการไม่ไม่ให้เป็นอัลไซเมอร์นะ ใช้สมองเรื่อยๆมันพัฒนาสมองเราเรื่อยๆ
พรชัยเหรอลุงตอนนั้นอะไรนะ ตอนนั้นฝันว่าได้ไป รักใครใครได้สามลูกนะศูนย์ศูนย์สาม <laughs> พรชัย
ลุงตอนนั้นฝันว่าไปลักไข่ ได้สามลูกนะ ศูนย์ศูนย์สามอ๋อ เอาลองดู
แต่ดอกไม้มันจะเกี่ยวกันเลยดอกไม้นี่เนาะ
ไม่มันเราแปลตามฝันนะ ไปขโมยไข่
ต่อแล้ว <laughs> เอฟ ซี อาจารย์แม่นะครับ ลุงปล่อย อ่าล่างล่างไปก่อนเนาะ ลุงบอกว่ามีไก่สองตัวอะไรประมาณนั้นแหละ ยังไม่ออกเลย
ศูนย์สาม
<laughs>
ศูนย์สามก็ถามว่าจะเป็นตัวไหนมันสวยนะ มองไปมันก็สวยหมดสี่ศูนย์สามห้าศูนย์สามเก้าศูนย์สามสองศูนย์สามมันสวยหมดนะ
อ่า อืม
ก็เอาแบบนี้แหละจับเอาในอาจารย์แม่ ถ้าออกในอาจารย์แม่ก็ตามเป้าถ้าศูนย์เข้าหลักสิบก็ถือว่าง่ายไปเลยล่ะน่าจะง่ายไปเลย ห้าศูนย์ห้าศูนย์แปดอาศัยตัวเก่ามาสอง เอามาแยกกัน
แอดพรุ่งนี้มาอีกนะคนว่าโอ้ยแล้วก็
มันมันจะโผล่มาทีละนิดนะ
<laughs> มันจะโผล่มาทีละนิด
เออมันจะให้โผล่ปึ้งปังเลยไม่ได้หรอก อ๋อทำศูนย์มาเม็ดเดียวใช่ไหม หกศูนย์ใช่ไหมอ้าวพอได้อยู่นะ นายก